เอาละครับนี่เป็น ขุดแรกของงาน นะเบิกฤกษ์ของพี่หลิว 920 นะครับ รถขุดลิวกง 920E นะฮะ ของลูกค้านะครับที่เพิ่งออกฤกษ์ไปเมื่อช่วงเช้านะครับ ก็นี่ได้ งานประเดิมแล้วนะฮะ3 ไร่นะครับปรับพื้นที่ นะครับบริเวณพื้นที่ ตรงนี้นะฮะจำนวน3 ไร่นะครับ ก็ พี่คนขับมาหลายยี่ห้อ liugong 920E นะครับ 150.2 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ 6 สูบ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์คัมมินนะฮะคัมมินบล็อกอเมริกานะครับ ปั๊มคาวาซากิ K5V นะครับที่เป็นซีรีส์ 06 นะครับ เป็นรุ่น E ที่เป็น รุ่น 6 นะครับก็จะเป็นปั๊มคาวาซากิ K5V นะครับ มอเตอร์สวิงนะครับก็เป็นคาวาซากิ แผงหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับ นี่ระบายความร้อนได้ดีบุ้งกีจัดเต็มเลยนะฮะบุ้งกีนี่1 คิวนะฮะ บุ้งกีขนาด1 คิวนะครับ แข็งแรงนะช่วงล่างนี่ต้องบอกว่าลูกค้ามาเห็นรถตัวจริงแล้วก็ยอมรับเลยนะครับว่าช่วงล่างแข็งแรงจริงนะฮะน้ำหนักตัวรถนะครับ 21.5 ตันนะฮะ ระยะขุดไกลใน9 เมตรกว่าๆระยะ ยกสูงนะก็9 เมตร 90เนาะนะครับไกลนะครับ ใบแท็ก80 เซนนะฮะ roller ข้างล่าง7นะครับข้างบน2รวมเป็น9นะครับ แล้วก็ตัวเดินนี่เป็นไฮแดชนะครับตัวเดินไฮแดช เงื่อนไขก็ เงินดาวเพียงแค่ 350,000 นะครับ จะมีให้ ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับผู้ใดสนใจนะท่านผู้ชมสนใจเนี่ย นะครับผมตัวลิวกงเนี่ยผมมีให้เลือก2เงื่อนไขนะฮะเงื่อนไข PM 4,000 เนี่ยราคา 3,250,000 นะครับ ส่วนถ้าอยากได้ PM ยาวๆ 7,000 ชั่วโมงเนี่ยก็เป็น 3,450,000 นะครับ ก็ชมการทำงานนะฮะตอนนี้ก็ขุดถอนตอนะครับ ตอไม้ตอ ยางนะครับ ปรับพื้นที่ใหม่ตรงนี้พื้นที่ ในแถวๆนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ ปลูก ต้นยางปลูกยางพารานะครับ ก็มีการปรับพื้นที่นะครับ โค่นไม้ยางพาราปลูกทุเรียนกันเยอะนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องถ้าปลูกทุเรียนเนี่ยก็จำเป็นจะต้องขุดบ่อขุดสระเพื่อเก็บกักน้ำนะฮะ ตอนนี้จะเป็นงานของ เพื่อนๆนะครับที่ทำธุรกิจด้านรถขุดนะครับ แล้วดูบุ้งกีครับบุ้งกี5 เล็บนะครับตัวนี้ บุ้งกี1 คิวนะฮะ บุ้งกี1 คิวเต็ม เป็นเหล็กหล่อขึ้นรูปนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ บอกว่ากระบอกนะฮะ ของลิวกงนี่ก็ขนาดใหญ่นะครับ จุดเด่น ของตัวลิวกงนี่เรื่องของระบายความร้อนนี่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อนะครับเรื่องการระบายความร้อนนะฮะ แผงหม้อน้ำขนาดใหญ่จริงๆ
ก็ตะกี้พูดผิดนะครับหม้อน้ำอยู่กลางนะครับออยอยู่ข้าง
ที่บอกว่าเรียง3ชั้นนี่ก็คือตัวนี้หม้อน้ำ
ใช่ครับตอนนี้หม้อน้ำ
แล้วก็ oil
แล้วก็ออย
ตัวนี้ oil
อันนี้อินเตอร์
intercooler
ครับ
นี่อินเตอร์หม้อน้ำแล้วก็
ครับแบ่
oil cooler นะฮะเรียง3แถว 3แถว
งสัดส่วน
อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็อยู่ที่ 13-14 ชั่วโมงต่อน้ำมัน1ถัง200 ลิตรนะครับ แล้วก็สำหรับห้องเก๋งก็อำนวยความสะดวกสบายนะก็เบาะนะครับที่ ออกแบบมาสำหรับ ปรับได้ตามสรีระของผู้ขับเลยนะฮะทำให้ ทำงานได้อย่างยาวนานนะครับไม่เมื่อยล้า แล้วก็ห้องแอร์นะครับห้องเก๋งนี่ติดแอร์เย็นฉ่ำ แล้วก็ หน้าจอนะครับหน้าจอ LED เนี่ยนะครับขนาดใหญ่นะครับ10 นิ้วนะฮะซึ่งมีโหมดการทำงานไม่ว่าจะโหมดเป็นการทำงานหนักนะครับโหมดประหยัดน้ำมันนะฮะโหมดทำงานอย่างละเอียดนะครับแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ อ่านค่าตั้งค่าหน้าจอนี่อย่างง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็จะอำนวยความสะดวกให้ ท่านผู้ชมที่เป็นนักขับเนี่ย นะการใช้งานค่อนข้างจะง่ายนะครับลิวกงใช้งานง่ายมาก อย่างในหัวเนี่ยแกเพิ่งขับ ก็นี่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะก็มีความคล่องมากเลยก็อาศัยว่า ประสบการณ์ในการขับของ ในหัวนี่ก็ มาหลายสิบปีแล้วครับ ขับมาหลายยี่ห้อแล้ว นะครับก็วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับ ก็มาชม นะการทำงานใน1ชั่วโมงแรกเลยนะครับ ของรถขุดลิวกงนะฮะรุ่น 920E นะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ของ เสี่ยนักลงทุนนะครับ ในการเลือกซื้อรถขุดนะครับ มาใช้งานตั้ง1คันนะฮะลองดูครับลิวกงอาจจะเป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่คิดว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ก่อนจะตัดสินใจนะฮะศึกษาดูนะครับ เงื่อนไข เรื่องสินเชื่อก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็ ตัวนี้สามารถที่จะเลือกซื้อเป็นเจ้าของได้นะฮะเพียงดาว 350,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมมี2ราคานะครับ ราคา 3,250,000 นะครับ กับราคา 3,450,000 เงื่อนไขรายละเอียดโทรคุยกันนะครับ 093-669-7878 ผม Panya MTG นะฮะ ก็วันนี้ขอ ลาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะฮะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกับผม Panya MTG ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ